การศึกษาประเด็นทางกฎหมายมาตรการทางกฎหมาย ศึกษารูปแบบนิติบุคคลที่เหมาะสมเพื่อการส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคม วิสาหกิจเพื่อสังคมเป็นรูปแบบการประกอบกิจการที่มิได้มุ่งแสวงหากำไรเหมือนการประกอบธุรกิจทั่วไป แต่มีวัตถุประสงค์ที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชนรวมไปถึงบทบาทในการช่วยเหลือกลุ่มผู้ด้อยโอกาสที่ภาครัฐไม่สามารถแก้ปัญหาได้ วิสาหกิจเพื่อสังคมจึงมีความสำคัญมาก เพราะเป็นภาคส่วนที่มีความหลากหลายและเติมเต็มการทำงานของภาครัฐและเอกชนให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เป็นองค์กรรูปแบบหนึ่งที่มีความสำคัญในภาคประชาสังคมหรือเศรษฐกิจฐานราก โดยหนังสือเล่มนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งในโครงการศึกษาวิเคราะห์ร่างกฎหมายและกฎหมายที่มีผลบังคับใช้อยู่ ซึ่งมีเจตนารมณ์หลักในการส่งเสริมการประกอบธุรกิจที่ช่วยเหลือและแก้ปัญหาสังคม ทบทวนกฎหมายว่ามีความสอดคล้องกับสภาพสังคมและเจตนารมณ์หรือมีข้อจำกัดในการนำไปบังคับใช้หรือไม่ เพื่อเสนอแนวทางการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายให้เกิดประสิทธิภาพและเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนต่อไปในอนาคต โดยทุกท่านสามารถติดตามอ่านหนังสือฉบับเต็มได้ทางเว็บไซต์ห้องสมุดสถาบันพระปกเกล้าหรือสแกน คิวอาร์โคด ที่ปรากฏขึ้น